ไปดูเรื่องของไอ้พันน้ำสุพรรณ
แน่นอนครับ
คืนวันนี้จบใช่ไหม
ผู้กองยอดรักอวสานวันนี้แล้วครับผมโอ้โหพูดถึงแป๊บแป๊บเหมือนเพิ่งมาเปิดตัวนะ
ฮะ
คือ
เร็วนะเดี๋ยวนี้ละครใช่เพิ่งไม่นาน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไงพี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์มา3 วันติดมันก็จะจบเร็วนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมว่าต้องติดตามไว้พันของเรา
ค่ะ
ยังตอนนี้ยังไม่สมหวังกับผู้กองฉวีผ่องสักทีนะครับอุปสรรคเยอะเหลือเกินครับเมื่อคืนก็บู๊กันสนั่นหวั่นไหวยิงกันกระจายนะครับแต่คืนนี้ครับตอนจบแล้วนะครับแฟนละครผู้กองยอดรักห้ามพลาดนะครับ
จะมีหักมุมไหม
แน่นอนเขาบอกว่า
จะมีดราม่าไหม
มีน้ำตาแตกแน่นอนเพราะว่ามีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับจะมีหักมุมด้วยคืนนี้รู้กันแน่นอนนะครับส่วน คุณเต๋อแล้วก็มาร์กี้บอกเลยว่าตอนจบเนี่ยมีครบรสทุกอารมณ์
นี่
ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับคนเราเวลาแบบดูละครหรือว่าดูอะไรเนี่ยครับเราต้องคาดหวังความสนุกครับซึ่งความสนุกเรื่องนี้แบบมันเต็มเปี่ยมมากจริง
ค่ะ อืม
คือเบื้องหลังนี่แบบหัวเราะเฮฮากันแบบสุดๆมากๆครับแล้วก็
ค่ะ
ทุกๆอย่างมันถูกถ่ายทอดลงไปในการถ่ายทำทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าทุกคนได้สัมผัสความสนุกแน่นอนนอกจากนั้นมีความซึ้งความโรแมนติกและมีแอคชั่นอย่างที่กี้บอกด้วยผมรู้สึกว่าโอ้โหมันแบบมันดูครั้งเดียวมันแบบได้เยอะกว่าปลาเก๋าอีกปลาเก๋ามีแค่3รสน่ะเรามีเป็น
ค่ะ
5-6 รสเลยมันเยอะมากอะครับมันควรจะดูอะเนาะ
ถูกค่ะใช่จริง
ใช่ป่ะ
ถูกเลย
พูดไปเยอะ
ฉวีผ่องผู้กองฉวีผ่อง
ครับ แล้วมีอะไรมาแจกไหมป่ะ
มีเสื้อผู้กองยอดรัก5ตัวมอบให้ท่านผู้ชม5ท่านกันแล้วกันได้ไหม
ครับ
อ่ะโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้ตอบคำถามนะครับว่าวันนี้ Share of the Day เรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
อ๋อ
มีอยู่2เรื่อง
มีสองเรื่อง
ถ้าดูตอนต้นรายการก็จะรู้นะฮะ เรื่องเล่าสาธิต Share of the Day วันนี้เรื่องอะไรมีอยู่2เรื่อง
ครับ
โทรศัพท์มาตอบคำถามมีเสื้อผู้กองยอดรักให้5ตัว
5 ตัวนะครับสำหรับ 5ท่านนะครับ
ก่อนที่จะ จบคืนนี้
ครับผม
อ่ะมาดูเรื่อง